ปากเดิมนะครับมีความเป็นร่องนะครับทำให้ปากดูมีอายุ แล้วก็ปากดูงุ้มลงนะครับทำให้หน้าดูบึ้งดูเศร้าตลอดเวลา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคสคุณแตงโมฉีดปาก1 cc นะครับปากเดิมนะครับมีความเป็นร่องนะครับทำให้ปากดูมีอายุ แล้วก็ปากดูงุ้มลงนะครับทำให้หน้าดูบึ้งดูเศร้าตลอดเวลานะครับวันนี้ก็มาฉีดฟิลเลอร์1 cc นะครับแก้ปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องนะครับฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วร่องหายไปเลยนะครับปรับแต่งทรงให้ดูมีความทันสมัยขึ้น มีความละมุนขึ้นในการเพิ่มเป็นลูกๆด้านล่างนะครับมิติพุ่งเข้าด้านในทำให้ปากไม่ดูห้อยนะครับแล้วก็เพิ่มกระจับนะครับปีกนกให้ดูยกขึ้นทำให้ดูปากเหมือนยิ้มตลอดเวลานะครับก็จะทำให้หน้าที่ดูบึ้งๆดูสดใสขึ้น ดูสดชื่นขึ้น ดูยิ้มขึ้นนะครับ